สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้เป็นวันที่สาม วันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้พระราชทานปริญญานิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชานิเทศศาสตร์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ด้วยทรงเป็นผู้สื่อสารและรับสารที่ผ่านกระบวนการคิดค้นรวบรวมวิเคราะห์สังเคราะห์ และทรงนำเสนอเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดแก่สังคมไทย ทรงงานเพื่อสนับสนุนการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนในหลายด้านโดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ได้พระราชทานความช่วยเหลือโดยทรงจัดทำวัสดุป้องกันการติดเชื้อและการแพร่เชื้อ จากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนหนึ่งคนและปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโดยปฏิบัติตามพระบรมราโชบายดำเนินการตามยุทธศาสตร์และภารกิจหลักมีเป้าหมายมุ่งสู่ความเป็นเลิศในการผลิตครูผลิตบัณฑิตการวิจัยการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและการให้บริการทางวิชาการแก่สังคม วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ในการนี้พระราชทานปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการช่วยเหลือประชาชนชุมชนและท้องถิ่นทรงมุ่งมั่นสืบสานพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงติดตามดูแลส่งเสริมการสร้างและพัฒนาองค์ความรู้ที่เน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อาทิ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรวมทั้งการพัฒนาบทบาทหน้าที่ของสตรีไทยในการสร้างสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงให้แก่ประเทศ จากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสามคนและปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คน มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตน้อมนำพระบรมราโชบายตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นมาดำเนินงานอาทิโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นและโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานราก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานพร้อมกับทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการจิตอาสาพระราชทานและผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคใต้ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีวานนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณหน้าอาคารกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงร่วมกับกรมแพทย์ทหารบกสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลในพื้นที่และมูลนิธิกาญจนบารมีรวมถึงรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยไปให้บริการตรวจสุขภาพราษฎร โดยมีบริการตรวจโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทางซึ่งได้นำเครื่องมือแพทย์พระราชทานมาตรวจวินิจฉัยเช่นตรวจมะเร็งเต้านมตรวจอวัยวะภายในด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงอุลตราซาวด์ตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูงเอโคคาร์ดิโอกราฟีมีจักษุแพทย์กุมารแพทย์อายุรกรรมโรคผิวหนังอายุรศาสตร์โรคติดเชื้อศัลยแพทย์กระดูกและข้อระบบประสาทและสมอง รวมทั้งมีบริการกายภาพบำบัดและทันตกรรม โอกาสนี้พระราชทานกล่องยาพระราชทานและเงินสำหรับเป็นค่าเดินทางไปทำการรักษาให้กับผู้ป่วยที่ทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวนหกคนพร้อมทั้งมีพระราชปฏิสันถานถึงอาการเจ็บป่วยด้วยทรงห่วงใย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการจิตอาสาพระราชทานศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่ผลการดำเนินงานจิตอาสาพระราชทานของศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่จัดกิจกรรมจิตอาสาเช่นจิตอาสาสู้ภัยโควิดจิตอาสาเยี่ยมผู้สูงอายุจิตอาสาปลูกป่าและป้องกันไฟป่ากิจกรรมจิตอาสาของมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคใต้นิทรรศการผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคใต้ เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ที่มีการสาธิตการแกะสลักหนังตะลุง คณะหนังตะลุงเยาวชน ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และโรงเรียนเครือข่าย ร้องบทหนังตะลุงถวายพระพร การนำเสนอผ้าโบราณของภาคใต้อาทิผ้าลีมา เมืองปัตตานี ผ้ายกเมืองชายา ซึ่งได้รวบรวมผ้าโบราณและองค์ความรู้เกี่ยวกับผ้า องค์ความรู้เรื่องวัฒนธรรมการแต่งกายของภาคใต้ สีย้อมผ้าจากวัสดุธรรมชาติ การสาธิตการทอผ้ายกสุราษฎร์ธานีของกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านท่ากระจาย อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่มหาวิทยาลัยเข้าไปพัฒนานำความรู้ไปสอนชาวบ้าน เป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายมาพัฒนาท้องถิ่น อีกทั้งในอนาคตจะดำเนินการจัดตั้งแหล่งเรียนรู้มรดกสิ่งทอภาคใต้ รวมถึงมีการทำผ้ามัดย้อมจากลูกจากของโรงเรียนเครือข่าย นิทรรศการผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาที่ได้ช่วยพัฒนาท้องถิ่น เช่น ชาปอเทืองที่เข้าไปยกระดับและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปอเทือง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการท่องเที่ยวให้กับกลุ่มชุมชนรำแดง อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา โกปีนาคาที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นให้กับชุมชนต้นแบบเขาขาว อำเภอละงูจังหวัดสตูล อีกทั้งมีนิทรรศการผลิตภัณฑ์จากสมาชิกชมรม To Be Number One ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ในปัจจุบันมีชมรม To Be Number One จำนวน หนึ่งพันยี่สิบสอง ชมรมในสถานศึกษา สถานประกอบการ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม และในอำเภอต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทั้งนี้ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน เพื่อมาประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ ถูกสุขอนามัย พระราชทานแก่บัณฑิต ผู้ปกครอง ญาติบัณฑิต และประชาชนทั่วไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ อาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหาวิทยาลัยนเรศวรอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลก ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วทรงเปิดอาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นอาคารบริการวิชาการแห่งใหม่ในภาคเหนือตอนล่างจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาจัดแสดงพระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและอดีตพระมหากษัตริย์ที่เกี่ยวข้องกับเมืองพิษณุโลกทั้งยังเป็นศูนย์กลางการจัดประชุมระดับชาติและนานาชาติ จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สองคนและผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าโลกเราทุกวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วปัญหาสังคมก็ดูมีทีท่าว่าจะเพิ่มขึ้นและนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น ในเรื่องนี้เบื้องต้นทุกคนต้องพิจารณาให้เห็นจริงก่อนว่าสังคมจะดีมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนในสังคมเป็นสำคัญถ้าสมาชิกของสังคมเป็นคนที่มีคุณภาพแล้วย่อมจะไม่ก่อปัญหาให้สังคมแต่จะร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไขปัญหาและสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นเจริญขึ้น บัณฑิตเป็นผู้มีความรู้ดีมีการศึกษาสูงนับว่าเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นกำลังสำคัญของสังคมจึงควรจะได้ฝึกฝนตนเองให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีการเป็นคนเก่งหมายถึงมีความรู้ความเชี่ยวชาญในวิชาชีพของตนและมีความอุตสาหะภาคเพียรที่จะสร้างเสริมเพิ่มพูนความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆอยู่เสมอ ส่วนการเป็นคนดีหมายถึงมีคุณธรรมความสุจริตไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่มายั่วยุและสิ่งอันเป็นโทษทุจริตทั้งปวงจึงขอให้บัณฑิตทุกคนพิจารณาให้เข้าใจแล้วตั้งใจพยายามฝึกฝนพัฒนาตนเองตามในที่กล่าวนี้จะได้ช่วยกันปฏิบัติแก้ไขปัญหาและพัฒนาสังคมของเราให้เป็นสังคมที่ดีที่เจริญมั่นคง เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาทีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเงินเพื่อใช้ในการสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติเนื่องในโอกาสที่ มูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้าก่อตั้งมาครบ สิบห้า ปีในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปยังวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขน ทรงเป็นประธานเปิดการประชุมเจ้าคณะจังหวัด คณะธรรมยุตประชุมสัญจร กับคณะอนุกรรมการคณะธรรมยุตครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดโดยคณะกรรมการคณะธรรมยุตระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้คณะอนุกรรมการคณะธรรมยุตซึ่งมีจำนวน ห้า คณะประกอบด้วย ฝ่ายการปกครอง การศึกษาและการศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่ การสาธารณูปการ และการสาธารณสงเคราะห์ และการศาสนาวิเทศ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี แก้ไขปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้อง เพื่อชี้แจงแนะนำระเบียบวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสมร่วมกัน โดยได้จัดการบรรยายเรื่องต่างๆ อาทิวิชาการสอบสวนที่พระวินยาธิการพึงทราบ วัดกับการขออนุญาตก่อสร้างอาคารในเมือง พลังงานบริสุทธิ์กับการพัฒนาวัด และพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาที เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครประธานพระวโรกาสให้นายภราเดชพยัคฆ์วิเชียร นายกสภามหาวิทยาลัยศิลปากรและคณะ เฝ้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ด้วยทรงเป็นพระมหาเถระผู้พร้อมด้วยศีลาจารวัตรอันงดงามตามครรลองแห่งพระพุทธศาสนาทรงพระปรีชาสามารถในทางศิลปะวัฒนธรรมอันเกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านประวัติศาสตร์ศิลปะ โดยทรงศึกษาในระดับปริญญามหาบัณฑิต สาขาวิชาประวัติศาสตร์และโบราณคดี ณ ประเทศอินเดีย ทรงสืบค้นและออกแบบพระพุทธปฏิมาที่สร้างขึ้นในโอกาสอายุวัฒนมงคล แปด รอบนักษัตริย์ สมเด็จพระพุทธปาพจนบดีจินตากรเถรทรงเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการบูรณปฏิสังขรณ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในโอกาสสุภสมัย หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาพระอาราม ตลอดจนทรงอุปถัมภ์วัดในพระพุทธศาสนาหลายแห่ง โปรดให้จัดพิมพ์หนังสือศิลปกรรมของวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในวาระต่างๆ และประทานหนังสือทางประวัติศาสตร์ศิลปะไปยังห้องสมุดของสถาบันการศึกษาทั่วประเทศ หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรอดีตประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถโปรดให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรอดีตประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ ในโอกาสวันประสูติ เก้าสิบเก้า ปี ณ พระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ซึ่งมูลนิธิจัดขึ้นด้วยน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณที่ได้ทรงงานในมูลนิธิจนมีความเจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบัน มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์มุ่งมั่นพัฒนาเยาวชนด้วยการให้ทุนการศึกษาอบรมคุณธรรมอย่างต่อเนื่องแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสทุกอำเภอทุกสังกัดทุกระดับการศึกษาทั่วประเทศโดยได้ให้ทุนการศึกษาไปแล้วรวมกว่า สามหมื่นสองพัน ทุนเป็นเงินทุนกว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ตลอดจนให้ความสำคัญในการพัฒนาเยาวชนทางด้านจิตใจคุณธรรมและจริยธรรมโดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถทรงรับเป็นประธานมูลนิธิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงครามเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลและถวายสังฆทานพระสงฆ์สิบรูป เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้า และอุทิศพระราชกุศลถวายสมเด็จพระบรมราชบุพการีณพระตำหนักหอจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิจวังสะปทุม สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้าเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินมาตาเป็นพระบรมราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชโอรสและพระราชธิดาแปดพระองค์รวมถึงสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เสด็จสวรรคตณพระตำหนักใหญ่วังสระปทุมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ขณะพระชนมายุ เก้าสิบสาม พรรษา โดยองค์การยูเนสโกประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์สุขภาพ และการอนุรักษ์พัฒนาด้านวัฒนธรรม เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้ง มูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้า เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งเพื่อให้การสังคมสงเคราะห์และดำเนินกิจกรรม สาธารณประโยชน์เพื่อประชาชนและประเทศชาติ องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง เดินทางไปเยี่ยมชมสหกรณ์การเกษตรโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยจำกัด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเสด็จพระราชดำเนินมานิคมสร้างตนเอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และพระราชทานเครื่องสีข้าวขนาด สี่สิบห้า แรงม้า สีข้าวได้ สิบหก เกวียนต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยดำเนินการในรูปแบบสหกรณ์เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ชุมชน จากนั้นเดินทางไปยังวัดอุดมพราราม หรือวัดไร่บน ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์และสามเณรจำนวน ยี่สิบห้า รูป พร้อมกับชมการดำเนินงานการป้องกันการกัดเซาะตลิ่งแบบเรียงหิน จากนั้นได้เยี่ยมชมแปลงเกษตรของนายสมปลอดภูลสมบัติ เกษตรกรและกลุ่มผู้ใช้น้ำผู้รับประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุม ซึ่งได้น้อมนำแนวพระราชดำริ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ และหลักบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองจำนวน เก้า ไร่ โดยปลูกสวนผลไม้ผสมผสานเช่นแก้วมังกร ทุเรียน พืชผักสวนครัว เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลานิล ทำให้มีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี ปลูกป่า สาม อย่าง ประโยชน์ สี่ อย่าง ปัจจุบันชีวิตมีความสุข มีภูมิคุ้มกันที่ดี พอเพียงและพอใจที่เป็นต้นแบบของการแบ่งปัน และการเกื้อกูลกันในชุมชน ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้เดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งก่อสร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระราชทานพระราชดำริไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นับเป็นโครงการเพิ่มศักยภาพแหล่งน้ำตามแนวพระราชดำริแห่งแรกที่เป็นต้นแบบการเพิ่มการกักเก็บน้ำจากเดิมที่มีความจุ สามสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งผลให้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนเพื่อช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกรวมทั้งอุปโภคบริโภคในพื้นที่ชลประทาน สองหมื่นสามร้อย ไร่ อีกทั้งยังช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยช่วยผลักดันน้ำเค็มในคลองกุยบุรีในช่วงฤดูแล้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดและยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ประชาชน จากนั้นเดินทางไปยังโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหาดขามโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้สนองพระราชดำริมาอย่างต่อเนื่องและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ดำเนินการจัดหาและรวบรวมพืชอาหารช้างพันธุ์ไผ่ท้องถิ่นปรับปรุงแหล่งน้ำสำหรับสัตว์ป่าจำนวนสามแห่งปรับปรุงแหล่งอาหารสัตว์ป่าโป่งเทียมจำนวนยี่สิบแห่ง ทดลองทำชุดรั้วรังผึ้งสาธิตพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งจำนวนสามชุดเพื่อช่วยเพิ่มแหล่งน้ำแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของช้างป่าและสัตว์ป่าอื่นๆส่งผลให้ช้างป่าไม่ออกจากป่ามากินพืชผลทางการเกษตรของราษฎร ลดการกระทบกระทั่งกันระหว่างคนกับช้างป่า นอกจากนี้ราษฎรยังได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการ ก่อเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ช้างป่าและสัตว์ป่าตลอดจนทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนขนาดเล็กที่ใช้การจัดการเรียนการสอนของมูลนิธิทางการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนครู พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านควนราชาอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเปิดสอนระดับอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกรวมเก้าชั้นเรียนแต่มีครูบรรจุได้ตามเกณฑ์เพียงสองคนและจ้างสอนได้อีกเพียงสามคนทำให้มีครูต้องสอนควบชั้นเรียนส่งผลต่อภาระงานครูและพัฒนาการการเรียนการรู้ของนักเรียนในแต่ละระดับชั้น ดังนั้นโรงเรียนบ้านควนราชาจึงแก้ปัญหาโดยใช้การจัดการเรียนการสอนทางไกลจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ต่อยอดการพัฒนาเพื่อช่วยให้คุณครูสามารถเตรียมการสอนและใบงานสำหรับนักเรียนได้ล่วงหน้า และใช้เวลาในการจัดการชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้นักเรียนมีผลการเรียนเฉลี่ยสูงขึ้นตามลำดับนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดตรังและจังหวัดนครศรีธรรมราช สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ประสบอุทกภัย จึงโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย ณ ศาลาประชาคมอำเภอรัศดา จังหวัดตรัง โดยถวายแด่พระสงฆ์จำนวน สาม ชุด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน สาม ชุด พร้อมมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยจำนวน หกร้อย ชุด และลงพื้นที่เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงจำนวน สาม ชุด ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจที่จะต่อสู้ก้าวผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จากนั้นรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเดินทางไปยังศาลาประชาคมอำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช เชิญสิ่งของพระราชทานไปถวายแด่พระสงฆ์จำนวน สาม ชุด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน สาม ชุด พร้อมมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยจำนวน หนึ่งพัน ชุด และลงพื้นที่เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงจำนวน สาม ชุด จบข่าวในพระราชสำนักกันนะครับ กลับไปติดตามที่คุณจิรชาตาและคุณวราวิทย์ ผมจิรนัยมีชัย สวัสดีครับ